กระทรวงแรงงานค่ะเร่งฝึกทักษะช่างเชื่อมให้กับเยาวชนและก็แรงงานทั่วไปใน3จังหวัดชายแดนใต้อันนี้เขาเตรียมพร้อมส่งไปทำงานซาอุดิอาระเบียค่ะพี่เฟิร์สคุณผู้ฟัง
ครับครับผม
นะคะเรื่องนี้คุณประทีปทรงลำยองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานท่านบอกว่าจากการลงนามความร่วมมือหรือว่า MOU ว่าด้วยการจัดหาแรงงานเพื่อไปทำงานในประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างกระทรวงแรงงานแห่งราชอาณาจักรไทยและกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และการพัฒนาสังคมแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียซึ่งท่านบอกว่าเนี่ยสามารถสร้างความตื่นตัวให้กับน้องๆเยาวชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างมาก
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนนับถือศาสนาอิสลามค่ะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งมีความพร้อมด้านหลักสูตรฝึกอบรมนะคะสถานที่ก็พร้อมเครื่องมือก็พร้อมเครื่องจักรด้วยอุปกรณ์การฝึกอบรมจึงจัดฝึกอบรมหลักสูตรเตรียมเข้าทำงานให้กับเยาวชนและแรงงานทั่วไปใน3จังหวัดชายแดนใต้ซึ่งมีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน23ปัตตานีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน24ยะลาและสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน25นราธิวาสดำเนินการฝึกอบรมทักษะด้านช่างค่ะอันนี้เขาเน้นเรื่องความปลอดภัยในการทำงานการใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนนิสัยอุตสาหกรรมใช้ระยะเวลาตั้งแต่
อือฮึ
2-6 เดือนค่ะพี่เฟิร์ส
ครับ
มีการฝึกอบรมในหน่วยฝึกแล้วก็ฝากฝึกงานในสถานประกอบกิจการด้วยเพราะว่าจะได้ไปฝึกปฏิบัติจริง
อือฮึ ครับ
นะคะดำเนินการฝึกสาขาช่างเชื่อมไปแล้ว151คนและปีนี้ค่ะปี 2565 ฝึกช่างเชื่อมไปแล้ว197คนนะคะซึ่งท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังบอกด้วยนะคะว่าเยาวชนและแรงงานใน3จังหวัดชายแดนใต้ให้ความสนใจเข้าฝึกอบรมเพื่อพัฒนาฝีมือนะคะพัฒนาทักษะฝีมือเป็นอย่างมากนะคะส่วนใหญ่ก็ฝึกจบแล้วจะหางานทำในพื้นที่
ครับ
แล้วก็จะมีบางส่วนที่สนใจไปทำงานในต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะผู้ผ่านการฝึกช่างเชื่อมอีกทั้งตอนนี้นะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ประชาสัมพันธ์ความต้องการรับแรงงานไปทำงานในต่างประเทศในตำแหน่งช่างเชื่อมได้รับรายงานจาก3จังหวัดชายแดนใต้ว่ามีน้องๆเยาวชนเนี่ยสนใจจะไปทำงานต่างประเทศ
อืม ครับ
โดยลงทะเบียนฝึกอบรมนะคะอย่างเช่นช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือระยะเวลาฝึก6เดือนหลังจากเสร็จสิ้นเดี๋ยวเขาก็จะประสานงานกับกรมการจัดหางานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศต่อไปด้วยค่ะ
อืม ครับ